ชีวิตอัปยศมากเป็นคนไม่มีรูขุมขน และเป็นคนที่เหงื่อแทบไม่มีอ่ะ เวลาพี่มา cardio พี่เลยต้องใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้ เพื่อให้มันแบบร้อนที่สุดแล้วให้เหงื่อมันออกอ่ะมือไม่งั้นมันไม่มีเหงื่อเลยเว้ยแต่พอมีเหงื่อแล้วอ่ะรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร
คืออะไรครับ
รักแร้มันจะเหม็นอับเว้ยคือใช้จริงๆไงแต่จะพกแบบนี้เลย หน้าจ๋าคือไม่แต่ง cardio ตอนเช้าเพื่อที่จะดึงไขมันออกมามากที่สุดเพราะฉะนั้นท้องว่างมันต้องรีบเอามา cardio ตอนเช้า ใช้ตัวลกม้าครีมเจลแล้วก็กันแดดก็คือแบบเป็นเซตหน้าใสแล้วก็กันแดดป้องกันผิว อันนี้คือทาทั้งตัวมันเป็นตัว booster ส้มทาบำรุงผิวอยู่แล้วทำให้ผิวขาว แต่ที่ขาดไม่ได้ อันนี้คือครีมรักแร้อีฟมันไม่ได้แค่ช่วยทำให้ขาวนะ มันช่วยลดเหงื่อแล้วก็ลดกลิ่นด้วย ใครที่แบบมีปัญหากลิ่นเหงื่อหรือว่ากลิ่นรักแร้อะไรเงี้ยรักแร้ดำรักแร้มันเป็นตุ่มหนังไก่หรือว่ารักแร้เหงื่อออกเยอะ ตัวเนี้ยครีมรักแร้อีฟคือช่วยได้ดีมาก คือแต่จะบอกว่ามันดีกว่าโรลออนตรงไหนรู้ไหมคะตรงที่มันคือตัวบำรุงระยะยาวถ้าเป็นตัวโรลออนมันคือแก้ไขปัญหาแบบเดี๋ยวนั้นตอนนั้นแค่นั้นถ้าไม่ใช้ก็คือเป็นอยู่แต่ตัวครีมรักแร้อีฟอะมันคือการที่เราบำรุงระยะยาวช่วยลดเหงื่อระยะยาวช่วยดับกลิ่นระยะยาวแล้วก็ที่สำคัญช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสระยะยาวเพราะฉะนั้นใครรักแร้ดำง่ามขาง่ามก้นนะคะหรือว่ามีเหงื่อมีกลิ่นมีตุ่มหนังไก่ดู เนี่ยเหงื่อออกตัวนะแต่รักแร้ก็คือแบบ แล้วไม่เหม็นด้วยนะคะและนี่ดูคือปกติตอนเมื่อก่อนจ๋าจะเป็นคนอายแต่พอเราจ๋าฟิตเนสเยอะๆหรืออะไรเยอะบางทีชุดมันก็จะโชว์กล้ามกล้ามก้นเราเล่นก้นก็หนักเนื้อออกมาเราก็ต้องโชว์หน่อยเพื่อแบบความสวยของก้นเราเนี่ยแหละค่ะ ก้นเราก็จะต้องมีความเนียนง่ามขาง่ามก้นปูดเติดก็คือถ้าเกิดใครดำตัวนี้คือช่วยได้ครีมรักแร้อีฟใครมีปัญหาเหล่านี้ดำเหงื่อกลิ่นตุ่มหนังไก่ใช้เลยค่ะ